กระตาก็บ่ได้เอาไปติพี่น้อง โอ้ยเก็บใส่ถุงกระดาษอีหยังวะ พี่น้อง มาเบิ่งนำกันกับข่อยนี่พี่น้องเบิ่งอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วเด้อค่ะ กลางคืนติดลบ แต่ว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มือเก็บเห็ดก็สีดำเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดอากาศเย็นติดลบเลยพี่น้องกลางคืน เห็ดยังงามๆอยู่ เพิ่นก็สิอมน้ำฝนแน่เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งอุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยเลิกงานขี่รถผ่านเขาก็บอกว่าให้ผัวเขาจอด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 คอยวางสิ แล้วบ่คิดว่าสิหลายปานนี้บัดนี้พี่น้องเบิ่ง เห็ดหน้าหนาวเห็ด อากาศเย็นพี่น้อง ยังดอกข้าวอีหยังนี่เบิ่งเงานี่ อันนี้บ่ทันได้ทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ให้เห็นกันชัดๆค่ะ ว่าเห็ดมันปูยังงามๆอยู่ ก็อีกวัน อีกอาทิตย์เดียวหรือว่าวันที่สิบห้านี่เขาเจ้าก็สิเริ่มเข้าป่ายิง กวางใหญ่กันล่ะค่ะพี่น้องหรือว่ากวางมูสนะค่ะกวางป่า เจ้าสิเริ่มยิงแล้ว เป็นหยังเขาเจ้าจังยิงว่าติเพราะว่าเขาเจ้าสิ ขนาดเขาเจ้ายิงบ่เซามันยังแผ่ออกว่าซั่นเนาะค่ะ พวกไอ้กวางพวกอิหยังกวางใหญ่น่ะ กวางน้อยโลเยอะน่ะกวางเดียน่ะเขาเจ้ายิงประจำอยู่แต่ว่ากวางใหญ่นี่ปีหนึ่งยิงได้เทื่อหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่ง ไม่นึกว่าจะเห็นยังงามๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็สิทำความสะอาดเด้ค่ะพี่น้อง ตอนที่ทำอาจสิบ่ได้ให้เบิ่งเพราะว่า อันนั้น ขาตั้งกล้องข่อยพูนอยู่บ้านตึกใหญ่พุ่นพี่น้องเบิ่ง อุ้ยบ่คิดว่าสิเฮ็ดสิยังงามๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดมันปูยาก อันเฮ็ดอันนั้นข่อยก็ได้เด้พี่น้องเบิ่ง อัน เฮ็ดหนวดจ้ะ อันนี้เฝ้าหลายหมาเห่าจับขาเฮ็ดสีปังงางอยู่พี่น้องเบิ่ง งามเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจิเป็นงามค่ะอ่อนซ้อนเห็ด เก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องมานี่ พี่น้อง พี่น้องเห็ดพี่น้องเห็ด เดี๋ยว ฝนตก เห็ดก็ยังออกต่อเนื่อง พี่น้องเบิ่ง อุ้ย สมบูรณ์ นั่น โอ้ย ดอกใหญ่ใหญ่เห็ดก็ได้ อ้าวมุนล่ะ ข้างทางเลยนี่พี่น้อง ข้างทางเลิกงาน พี่น้องเบิ่ง บ่เก็บก็เสียดายเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งนั่น ข้างทางพี่น้องเห็นบ่ นี่ข่อยขับรถผ่านมาหั่น ข้างทางเลย โอ้ย ยุ่งยุ่งยุ่ง ว่าพี่น้อง เห็ดอีหยังจะมาออกสิบัด เห็ดมองนี้เพิ่งออกพี่น้อง มองเก้าข่อยเก็บปีกายนี่ มาแล้ว นั่น พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เอา บ้านนี้ หมาน คือหมานจังสีเนาะบ้านนี้ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่งเนี่ย เหลืองปันทองคำมาโลด หมาก็จักเฮาหยังดอกหมาบ้านหลังอันข้างทางน่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ยอยากออกจากคอกบ่หมาก็ได้ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เห็ดมองนี่ออกหลาพี่น้อง มองเก่ามองเดิม พุ่น พอสิเขาไปเอาจังไหนล่ะพุ่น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 พี่น้องเห็นบ่ พุ่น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 พี่น้อง อุ้ย นั่น นั่น โอ้ย ก็สิหม่นเอาฉันบ่บัดนี้ พี่น้องพี่น้องโอ้ย โอ้ยบ่ได้ บ่ได้ตั้งใจหมานแบบบ่ได้ตั้งใจเลยพี่น้องว่า นั่น ความหมานมาฝาก พี่น้องคือหมานแท้ เศร้าเห่าหมา โอ้ย โอ้ย อัน เละพี่น้องมองนี่เละ โอ้ย โอ้ยย่านหมากะยาก เฮ็ดก็จะได้อึบ เฮ็ดก็จะได้ อื้อ โอ้ย ฝนตกได้มื้อนี้ มื้อวานก็ตกพี่น้อง เพิ่นก็บานติเนาะค่ะเบิ่ง อะ ขี้ฝุ่น ขี้น้องเงียเบิ่ง โอ้ยพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่ง โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกเริ่มเทิม โอ้ย ม่วน เท่าไรมันปวดเอว โอ้ย โอ้ยปวดเอวเอว โอ้ยเอวข่อย โอ้ย มองนี่จนเน่า เอ้า โอ้ย เท่าไหร่ นั่น คือ โอ้ย อืม พี่น้องข่อยเห็นเห็ดพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องบ่ เก็บอีกพี่น้องข่อยละหมานพี่น้องเอ้ยบังโอ้ย โตอันนั้นโตเดือกกินกินอันแอ่นนะมูดนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เห็ดอีหยังจังออกในถ้ำจังซั่น พี่น้องเบิ่ง อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเบิ่ง ใช่ล่ะ อุ้ย อุ้ยเป็นแต่มีงูแท้เห็ด ออกในแฮะ เร็วเห็ดอิหยังจังออกจัง หมาเฮือนหลังนั่น เฮือนกลางป่าได้พี่น้อง เต็มกำมือพี่น้องเบิ่ง สิเต็มถุงล่ะ เต็มถุงกระดาษล่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ขาดสิหมานเนาะขับรถผ่านกับหมานพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ้าสิบ่เก็บเอาก็เสียดาย นั่น โอ้ย อันโตอัน โตเดือกนะเดือกอัน เดือกกวางโมดพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มองนี่จนเฒ่า พายเซ่เลย พายเซ่บ่บัด โอ้ย พายเซ่พี่น้อง มือข่อยจนซีดหมดล่ะ โอ้ย พี่น้องบ่หมานค่ะพี่น้องเอ้ย เอา จักหยาจักหยังก็เอาขอน้ำกันเลยกันข้าว ความหมานเอาความหมานมาฝากพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเครื่องถุงกระดาษพี่น้องเบิ่งโอ้ย โอ้ย เก็บเห็ดข้างทางเลยพี่น้องเบิ่ง อุ้ยอุดมสมบูรณ์ ขนาดข้างทางเลยพี่น้องยังได้แบบนี้ พี่น้องเบิ่ง โอ้ยขอโตเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้หมานเหรอเมื่อก่อนจ้ะเมื่อก่อนเมื่อก่อน โอ้ยหมานหลาย เลิกงานหมานพายเซ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องออกเมื่อน้ำข่อย คุณรถถ่ายจอดถ่ายอยู่คุณจ้ะ ป่ายังมือแรงอากาศดีแต่หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถน้ำข่อยจ้ะ
Göteborg mitten lördagen.
หมานโหดโพ่พี่น้องเบิ่ง ลูกค่ะ
Mellan svenskarna samt flygstridskrafter och brittiska motsvarigheter på västkusten men även i Östersjön.
พายรถค่ะ คนขับรถข่อยก็นั่งอยู่ทั้งนั้น
H M S Elizabeth är ett av de största örlogsfartyg som besökt.
มาพี่น้องเมื่อน้อง กัน